It's all very heavy. <laughs> Oh, it's not very stable, but it goes straight <laughs> fast.
บรรยากาศมืดครึ้มวันนี้เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวจะออกไปนะครับกับโรเจอร์
So, you want to go to the friendship with
Yeah.
Maybe it's after that.
Yeah, it's that hotel that we called last night, Kong Demont.
Uh-huh. Oh,
That so there,
oh yeah, it's after that about.
it's about 2-3 kilometers,
Mm-hmm.
I think. Not far.
โรเจอร์บอกจะไป
So do
ถึงสะพานไทยลาวไป พักที่หนองคาย
you stop at the Kongnaman?
Yeah.
Oh, okay.
<laughs>
<laughs> Yeah, it's okay.
Yeah. From here it's about 48.
You feel okay, Roger?
Yeah. เก่งมาก
ผ่านบริเวณหาดบ้านคันพร้าวหาดบ้านหัวทรายมานะครับ เมื่อตะกี้ลมแรงพอสมควรนะครับ ค่อนข้างที่ล้า โรเจอร์ยังพายสบายๆนะครับ นะครับ โค้งด้านหน้าหาดทรายด้านหน้านะครับ คือหาดบ้านหัวทรายนะครับ เราเพิ่งผ่านมา โรเจอร์พายวกกลับไปดูอะไรไม่รู้ สงสัยไปดูว่าเขาใส่เบ็ดยังไง แข็งแกร่งมากครับ ด้วยทรงของบอร์ดด้วย แล้วก็ ใช้การประยุกต์เทคนิคนะครับ เอาใบพายคาร์บอนมาต่อกัน2อัน ลักษณะการพายให้มันเหมือนกับคายัก ค่อนข้างจะไปได้เร็วทีเดียวนะครับ เพราะบอร์ดของโรเจอร์เป็นทรง racing อันนี้อยู่บริเวณ ริมโขงบ้านหัวทรายนะครับกำลังจะเข้าบริเวณซอย1บ้านคลองนาง ใกล้ถึงแพปลาพิยุทธแล้ว นี่มาเบรกที่บริเวณหาดบ้านปากมางนะครับ แล้วบริเวณบ้านปากมางนะครับ ตอนนี้แวะดู พี่ๆเขาหาปลานะครับ ลากมองอยู่หาด ได้ปลาขาวลายๆ เปิดแตบ เดี๋ยวเมืองเพิ่นลากกันนี้เขามากันครับ รอบนี้ อันนี้นะครับถึงบริเวณริมโขงบ้านโพนสา นะครับ เฮ้โรเจอร์ บริเวณบ้านโพนสานะครับ จะเป็น น้ำค่อนข้างจะวนตีกลับนะครับ เพราะว่าจะ เป็นจุดที่ ก่อนถึงเกาะกลางน้ำ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อเกาะอะไร แต่จะเป็นจุดที่ น้ำโขงจะแยกออกฝั่งลาวและส่วนหนึ่งที่จะวนเข้าตรงท้ายบ้านโพนสานะครับ เมื่อกี้สู้กับกระแสน้ำพอสมควร แล้วก็ตอนนี้ลมแรงมาก ว้า ลมพัดบอร์ดหมุนไปหมุนมา โรเจอร์เข้าไปชมเรือดูดทราย ถึงน้ำตกอะไรนะแก่งสาวน้อยแล้วนะครับบริเวณครัวแม่แป๊ดบริเวณบ้านเมืองหมี สนุกไหมครับ
สนุกมาก
เหนื่อยมากเลยแบบไม่พักเลยออกมาจากศรีเชียงใหม่ประมาณ30 กิโลเมตร ประมาณ30 กิโล30 กว่าโลนะครับอีกประมาณ10 กว่าโลถึงหนองคายนะครับ คนเล่นน้ำเยอะมากเลย เป็น10 This trip.
Oh, today we left Sri Chiang Mai and go all the way to Nong Khai, 20 kilo.
โอ้สนุกไหม
Long way.
<laughs> You have fun.
สนุก Huh?
You have fun.
สนุกมาก
Yes, good.
<laughs>
It's so amazing.